สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ รีวิวรถกระบะเกรด A นะคะ กับเปิ้ลอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้นะคะเปิ้ลมีรถกระบะนะคะดาวน์น้อยผ่อนสบายๆนะคะ มานำเสนอให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะจ๊ะ เป็น TOYOTA VIGO CHAMP นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 นะคะ คันนี้เป็นตัว E นะจ๊ะพี่ๆจ๋า คันนี้นะคะเป็น smart cab นะคะ สามารถเปิด cab ได้นะจ๊ะ มาพร้อมกับไฟหน้านะคะ คันนี้นะคะ ไฟหน้า LED นะคะ มีไฟตัดหมอกด้วยนะจ๊ะ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ คันนี้จะเป็นตัว E นะจ๊ะ ในส่วนของมือดึงแล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมนะคะคันนี้นะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่มองหารถกระบะนะคะ ดาวน์น้อยผ่อนสบายๆนะคะ เปิ้ลแนะนำเลยนะจ๊ะ ในส่วนของ TOYOTA VIGO CHAMP คันนี้นะคะ เปิ้ลเปิดดาวน์เริ่มต้นนะคะ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆจ๋า ดาวน์น้อยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของรถยนต์ TOYOTA VIGO CHAMP นะจ๊ะ หากพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ หรือมองหารถกระบะนะคะ เอาไว้ใช้งานนะคะ ไว้บรรทุกของนะคะ แนะนำเลยนะคะที่โชว์รูม V88 SK ของเรานะจ๊ะ ตอนนี้นะคะมีทั้งหมด 3 สาขานะจ๊ะพี่ๆจ๋า สาขาแรกนะคะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะจ๊ะ สาขาที่ 2อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะ แล้วก็สาขาที่ 3 นะจ๊ะ จะเป็นสาขาที่เปิ้ลอยู่เลยนะคะอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะจ๊ะ คันนี้นะคะภายในเดิมมากๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าก็คือเดิมๆเลยนะคะ ภายในก็จะเป็นสีทูโทนนะคะ ในส่วนของคอนโซลนะจ๊ะ คันนี้นะคะในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะจ๊ะ ใส่แผ่นซีดีได้นะจ๊ะ คันนี้เป็นระบบไฟฟ้านะคะพี่ๆจ๋า ในส่วนของแผงประตูนะคะ ก็จะเป็นสีครีมนะคะ มาในโทนสีครีมนะคะ คันนี้นะคะภายในเดิมๆเลยนะจ๊ะ ไม่มีช้ำแน่นอนนะคะ สังเกตได้จากเบาะเลยนะคะ ไม่มีเปื้อนไม่มีเปิดแน่นอนนะจ๊ะคันนี้นะ คันนี้นะคะเปิ้ลการันตีเลยนะคะ ภายในไม่มีช้ำแน่นอนนะจ๊ะ เลขเครื่องเลขถังนะคะ ตรงตามสำเนาแน่นอน 100% เลยนะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ เปิ้ลเปิดจองออนไลน์แค่ 2,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์เปิ้ลเลยนะจ๊ะ คันนี้นะคะจะเป็นรถปี 2012 นะจ๊ะพี่ๆจ๋า เปิ้ลเปิดดาวน์เริ่มต้นนะคะ แค่ 7,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ เปิดจองออนไลน์นะคะ แค่ 2,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่ๆจ๋า หากใครนะคะที่มาทาง YouTube ของเปิ้ลนะคะ เปิ้ลมีส่วนลดให้กับพี่ๆพิเศษเลยนะจ๊ะ แจ้งเปิ้ลล่วงหน้าเลยนะจ๊ะว่าดูมาจาก YouTube ของเปิ้ลนะคะ ในส่วนของ TOYOTA VIGO นะคะ ทางโชว์รูมของเรานะคะ มีบริการให้กับพี่ๆมากมายเลยนะจ๊ะตอนนี้นะ บางคันนะคะ ทุบราคาลงมาถึงคันละ 50,000 บาทกันเลยทีเดียวนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ในส่วนของ โตโยต้าแชมป์คันนี้นะคะ ก็ทุบราคาลงมา 30,000 บาทเลยนะจ๊ะ หากพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ หรือมองหารถใช้งานอยู่นะคะ รีบเลยนะคะ ที่โชว์รูม V88 ของเรานะจ๊ะ มีรถให้เลือกมากมายเลยนะคะ มากกว่า 200 คันกันเลยทีเดียวนะจ๊ะพี่ๆจ๋าการันตีเลยนะคะ เต็นท์ของเรานะคะ ไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะจ๊ะ เลขเครื่องเลขถังตรงตามสำเนานะจ๊ะ ลูกค้าส่งเสร็จสามารถโอนเล่มได้ 100%เลยนะจ๊ะ หากมาไม่ถูกนะคะ โทรมาสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์เปิ้ลเช่นกันนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเปิ้ลจะประจำอยู่ที่ V88 SK สาขาลาดบัวหลวงทุกวันเลยนะจ๊ะ เปิดทำการทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เปิ้ลก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์เปิ้ลเลยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ